ธรรมะพเนจร หลวงปู่จันทาถาวโร ตอนที่ห้า ผีกินผี สมัยหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ไปวิเวกอยู่ที่ถ้ำเป็ด ภูเหล็ก อำเภอสว่างแดนดิน ปัจจุบันเป็นอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร กับหลวงพ่อไข่ หลวงพ่อไข่เป็นคนภูไทย อายุมากแล้ว จึงบอกว่า หลวงพ่อไข่ ที่นี่ผีมันร้ายนะ คนไม่กล้ามาทำไร่ทำสวน เพราะผีมันกวน ฉะนั้นเวลาจะปัสสาวะให้นั่งถ่ายใส่รางให้เป็นที่เป็นทางนะ อย่าไปถ่ายเรี่ยราดทั่วไปไม่ดี เดี๋ยวผีมันจะดึงของสำคัญเอา หลวงพ่อไข่ก็ว่า
เพราะมันแก่แล้ว เวลาปวดปัสสาวะ แล้วมันก็ไหลเลย
วันหนึ่งได้ยินเสียงหลวงพ่อไข่ร้อง
โอ๊ย
จึงถามไปว่าเป็นอะไร หลวงพ่อไข่ก็ตอบว่า
ผีมันดึงของลับผม
นั่นแหละ บอกแล้วไม่ฟังก็เป็นอย่างนั้น ลูกหลานเขาหยอกคนแก่หรอก นี่แหละ โทษฐานที่ถ่ายปัสสาวะไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง จากนั้นอยู่มาวันหนึ่ง นั่งภาวนาอยู่ในป่า จนถึงหกทุ่ม ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องว่า
พี่น้องเอ้ยมาช่วยฉันหน่อยวะ ผีปอบมากินลูกฉัน ฉันคลอดลูกใหม่ๆผีปอบมากินเลย
อ้าวมันอะไรกันมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ตอนกลางวันไม่เห็นมีอะไร โอ้ดอนป่าไม้นี้มีผีอยู่ที่นั่นกลุ่มหนึ่ง ร้องเรียกบักทิดบักจานมาช่วยกันขับไล่ผีปอบผีเหล่านั้นก็ออกมาจากพุ่มกอไม้ต้นไม้ต่ำๆเป็นปราสาทที่อยู่มาแล้วก็ขับไล่กันทุกอย่างก็ไม่ออก เมื่อไม่ออกแล้วทำอย่างไร หมดคาถาแล้ว คาถาของเรานี้แต่ก่อนมันก็คมกล้าดีแต่มาระยะนี้มาอยู่กับผู้หญิงอาถรรพ์ของผู้หญิงนั้นมันกล้าคาถาดีเท่าไรก็เสื่อมหมดฉะนั้น จงไปขอน้ำมนต์จากพระที่ท่านมาเจริญธรรมที่ถ้ำนี้นะ เพราะศีลของท่านดีท่านไม่ได้อยู่กับผู้หญิงไม่ได้กินเหล้าสุรานารีอะไร
แล้วยายคนนั้นคนแก่ๆดำๆสูงๆก็เลยเอาขันน้ำมาหาแล้วพูดว่า
หลวงพ่อขอจงเมตตาช่วยเหลือข้าพเจ้าเถอะผีปอบมันกินลูกของอีฉันนะคลอดบุตรใหม่ๆผีมันมากินไปแล้ว
ก็เลยทำน้ำมนต์ให้ใช้คาถาธรรมพระไตรสรณคมนั่นแหละให้เอาไปกินพอกินแล้วก็อาเจียนออกเลยนั่นแหละผีมันออกแล้วจากนั้นพวกนี้ก็กลับไปอยู่ตามถ้ำแคบๆเล็กๆตามกอไม้กอหญ้าต่ำๆจึงถามว่าทำไมไม่ไปอยู่ในถ้ำใหญ่ๆเขาก็ตอบว่า
ไปอยู่ไม่ได้นะท่านเข้าไปแล้วมันร้อนเหมือนไฟเพราะสมัยที่มีภพชาติเป็นมนุษย์โน่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายพากันนับถือผีเมื่อถึงฤดูกาลก็บวงสรวงเซ่นไหว้ผีหมอผีฟ้าผีต่างๆทุกอย่างน้อมเอาผีมาเป็นที่พึ่งทั้งนั้นแม้ว่านักปราชญ์จะเป่าร้องเชิญชวนให้เข้าวัดฟังธรรมจำศีลเจริญภาวนาสร้างถนนหนทางสร้างน้ำบ่อก่อศาลาก็ไม่ยินดีถือว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีพอแล้วไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนใครยังไม่พอก็ทำไปเถอะ
นั่นแหละ ฆ่าวัวฆ่าควายกินเหล้ากินยาสุรานารีไม่ถือผัวถือเมียเสพกามกันไม่เลือกชั้นวรรณะไม่ว่าลูกเขาเมียใครไม่ถือกันทั้งนั้นดังนั้นเมื่อตายแล้วพวกข้าพเจ้าจึงมาเกิดเป็นผีอยู่ที่นี่ไปไหนมาไหนไม่ได้ร้องไห้บ่นเพ้อละเมอใจเป็นทุกข์ทรมานนอนเจาะของลับน้ำเน่าไหลอาศัยอยู่ในถ้ำแคบๆแสนทุกข์ยากลำบากครั้นเดือนสี่เดือนห้าก็มีไฟไหม้ป่ามาต้องค้นข่าวของนี้ชิบหายทุกปีละท่าน
นั่นแหละเคยเห็นแต่ผีปอบกินคนแต่นี่ทำไมหนอผีจึงมากินผี จึงกำหนดถามพระธรรม พระธรรมพูดขึ้นมาที่ใจว่า
เจ้าอุ้มลุ่ม เจ้าผู้ตุ้มผ้าดำ แสนจะหนีไปลี้ภูเขาถ้ำใหญ่ก็ดีทอน กรรมเวรเวรกรรม หากสินำซอกใส กินไส้บ่หรอเจ้าเอ๋ย
แปลว่า คนใจบาปหยาบช้า ถึงจะหลบหนีไปอยู่ที่ใด บาปกรรมก็จะตามไปสังหารให้เดือดร้อนอาทรใจเสมอ นั่นแหละ ไปเห็นมาอย่างนั้นก็สิ้นสงสัย คนที่มีนิสัยเคยถือผีสางคางแดงมาตั้งแต่ครั้งเมื่อเป็นมนุษย์ เมื่อตายไปก็ไปเป็นผีตกทุกข์ได้ยาก ถึงจะช่วยเหลือให้พ้นทุกข์ มันก็ไม่สนใจหรอก ควรที่จะมาขอรับพระไตรสรณคมและศีลห้าก็ไม่มา นิสัยเคยถือผีสางอย่างนั้น ถึงจะพ้นทุกข์ได้ ก็ไม่อัศจรรย์อะไรหรอก นี่แหละ โทษของการนับถือผีก็เป็นอย่างนั้น นั่นแหละ ไปเห็นอย่างนั้นก็ได้ธรรมะ คือคนที่นับถือผี เมื่อตายแล้วก็ไปเกิดเป็นผีอย่างนั้นแน่นอน จะไปมนุษย์หรือสวรรค์ก็ไม่ได้ เพราะไม่มีศีลธรรมอันดีงาม มีแต่กรรมชั่วช้าลามก คือ โลภะ โทสะ โมหะ ฉาบทาจิตใจ ตายแล้วไปเกิดเป็นผีอย่างนั้น นั่นแหละ ก็ได้ความสังเวชสลดใจ ได้วิชาปัญญาความรู้